ปีนี้ผมอายุ 99 ปีในฐานะรองประธานของเบิร์กเชียร์ผมมีสินทรัพย์หลายพันล้านดอลลาร์ ตามหลักเหตุผลแล้ว ผมสามารถซื้ออะไรก็ได้ที่ผมต้องการ ผมสามารถเปลี่ยนรถหรูได้ทุกวัน ผมสามารถอยู่ในบ้านที่เหมือนพระราชวังได้ ผมสามารถมีทีมเชฟส่วนตัวได้ แต่ถ้าคุณเจอผมตามท้องถนน คุณอาจจะคิดว่าผมเป็นแค่ชายชราธรรมดา หรือกระทั่งดูซอมซ่อคนหนึ่ง ผมอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดิมมากกว่า 60 ปี บ้านหลังนี้ไม่หรูหราและค่อนข้างเก่าด้วยซ้ำ ผมขับรถธรรมดาและเดินทางด้วยเครื่องบิน และบ่อยครั้งก็นั่งชั้นประหยัด ผมใส่สูทตัวเดิมมาหลายสิบปี ผมจะไม่เปลี่ยนมันจนกว่ามันจะขาด หลายคนหัวเราะเยาะผม พวกเขาพูดว่าชาลี่ คุณหาเงินไปเพื่ออะไรกัน คุณรวยขนาดนี้ แต่กลับใช้ชีวิตสุขสบายไม่เป็น มันเป็นการเสียเวลาชีวิตเปล่าๆ บางคนถึงกับเรียกผมว่ามังเกอร์ตาขี้เหนียว ผมไม่เคยโกรธเรื่องนั้นเลย ผมแค่คิดว่าพวกเขาน่าสมเพช เพราะพวกเขาไม่เข้าใจว่าเงินคืออะไร หรือความสุขที่แท้จริงคืออะไร พวกเขาไม่ได้ยากจนเพราะหาเงินได้น้อย แต่เพราะพวกเขาใช้เงินผิดที่ผิดทาง แม้ว่าผมจะหาเงินได้มากมายในชีวิตนะฮะ แต่ผมมีหลักการที่เด็ดขาดอยู่อย่างหนึ่ง ผมไม่เคยใช้เงินแม้แต่สลึงเดียวกับของบางอย่าง ไม่ใช่เพราะผมซื้อมันไม่ไหว แต่เป็นเพราะค่าใช้จ่ายเหล่านั้นโดยเนื้อแท้แล้วเป็นการดูถูกสติปัญญาของผม ผมเรียกค่าใช้จ่ายเหล่านี้ว่าภาษีความจน มีปรากฏการณ์แปลกๆอย่างหนึ่งในโลกนี้ ยิ่งคนจนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งชอบใช้เงินในบางที่มากขึ้นเท่านั้น ในขณะที่คนรวยยิ่งร่ำรวยเท่าไหร่ก็ยิ่งขี้เหนียวในเรื่องเหล่านี้มากขึ้น นี่คือเส้นแบ่งระหว่างคนรวยกับคนจน คนส่วนใหญ่คิดว่าการบริโภคคือความสุข และเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิต ผิดถนัดเลยครับในสังคมการค้าสมัยใหม่ 90% ของกับดักการบริโภคถูกสร้างขึ้นมาเพื่อล้วงกระเป๋าของคุณ เพื่อให้คุณวิ่งอยู่บนลู่วิ่งหนีไปตลอดกาล ธุรกิจต่างๆใช้ประโยชน์จากความเป็นมนุษย์ของคุณ จุดอ่อนของคุณ ความฟุ้งเฟ้อ ความเกียจคร้าน ความวิตกกังวล และความไม่รู้ของคุณ พวกเขาออกแบบสิ่งจำเป็นเฮ็ดอย่างแล้วอย่างเล่า พวกเขาบอกคุณว่าถ้าคุณไม่ซื้อกระเป๋าใบนี้ คุณจะเข้าสังคมไม่ได้ ถ้าไม่มีบัตรใบนี้คุณจะเสียหน้า ถ้าคุณไม่กินยาบำรุงนี้ แสดงว่าคุณไม่รักตัวเอง ดังนั้นคุณจึงยอมควักกระเป๋าเงินของคุณออกมาอย่างว่าง่าย คุณคิดว่าคุณกำลังซื้อความสุข แต่จริงๆแล้วคุณกำลังซื้อพันธนาการต่างหาก ทุกสตางค์ที่คุณจ่ายไป หากคุณจ่ายไปกับรายการในบัญชีนี้ มันไม่เพียงแต่จะไม่นำความสุขระยะยาวมาให้คุณ แต่กลับกันมันจะดูดอนาคตของคุณเหมือนแวมไพร์แต่จะดูดอนาคตของคุณจนแห้งเหือด ผมเคยเห็นคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถมากมาย ซึ่งมีเงินเดือนปีละหลายแสน หรือกระทั่งหลายล้าน แต่พวกเขากลับถังแตกทุกเดือน ทำไมเหรอครับ เพราะชีวิตของพวกเขาเต็มไปด้วยค่าใช้จ่ายโง่ๆ พวกเขาดื่มกาแฟแก้วละ 40 หยวน สมัครสมาชิกฟิตเนสมูลค่าหลายพันหยวน แต่ไม่เคยไปใช้ และซื้อเสื้อผ้าลดราคาแต่ไม่เคยใส่ พวกเขาคิดว่านี่เป็นเงินจำนวนเล็กน้อย แต่ผมจะบอกคุณว่าความมั่งคั่งไม่ได้ตัดสินกันที่เงินก้อนใหญ่ แต่มันตัดสินกันด้วยเงินจำนวนเล็กน้อยเหล่านี้ต่างหาก หากคุณไม่สามารถอุดรูรั่วเหล่านี้ได้ ถังความมั่งคั่งของคุณจะไม่มีวันเต็มไปด้วยน้ำได้เลย วันนี้ผมจะมาเปิดเผยรายการต่อต้านการบริโภคของผม 4 สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมจะไม่ยอมเสียเงินให้แม้แต่สลึงเดียวในชีวิต ไม่ว่าผมจะรวยหรือไม่รวย ผมจะไม่แตะต้องมันเด็ดขาดหากคุณสามารถขีดค่า4รายการนี้ออกจากใบแจ้งหนี้ของคุณได้ ผมสัญญาเลยว่าแม้รายได้ของคุณจะไม่เพิ่มขึ้น ความมั่งคั่งของคุณจะเริ่มเติบโตแบบทวีคูณ ที่สำคัญกว่านั้นคุณจะได้รับความรู้สึก ที่เป็นสิ่งที่สูงส่งกว่าหมื่นเท่า นั่นคืออิสรภาพจากการถูกขูดรีด คุณพร้อมหรือยัง เรามาดูกันที่ข้อแรกและเป็นกับดักการบริโภคที่แพงที่สุดและโง่ที่สุด สิ่งแรกที่ผมจะไม่ยอมเสียเงินให้แม้แต่สลึงเดียว คือการบริโภคเพื่อโอ้อวดคนอื่น ผมเรียกมันว่าภาษีแห่งหน้าตา มันเป็นภาษีที่แพงที่สุดและโง่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ และมันเป็นการจ่ายโดยสมัครใจเสียด้วย ลองมองไปรอบๆตัวคุณสิครับ มองดูคนหนุ่มสาวในปัจจุบันและชนชั้นกลางที่เรียกตัวเองว่าอยู่ในเมือง แม้ว่าพวกเขาจะมีหนี้บัตรเครดิต แต่ก็ยังซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมที่มีโลโก้ใหญ่ๆ แม้ว่าพวกเขาจะอาศัยอยู่ในห้องเช่าเล็กๆ แต่ก็ยังกู้เงินไปซื้อรถหรู ทำไมพวกเขาถึงทำเช่นนี้ พวกเขาจะบอกคุณว่ามันเพื่อคุณภาพชีวิต หรือเพื่อเป็นรางวัลให้กับตัวเอง อย่าหลอกตัวเองเลยครับ จุดประสงค์เดียวของการบริโภคแบบนี้คือการส่งสัญญาณ พวกเขาต้องการส่งสัญญาณไปยังคนรอบข้างว่าฉันประสบความสำเร็จ ฉันประสบความสำเร็จ ร่ำรวย และเป็นชนชั้นสูง แต่นี่เป็นภาพลวงตาที่น่าเศร้าอย่างยิ่ง ตอนที่ผมยังหนุ่ม ผมเรียนที่โรงเรียนกฎหมายฮาร์วาร์ดที่นั่นมีคนทะนงตนอยู่มากมาย ต่อมาผมเข้าสู่วงการการลงทุน ผมก็ได้เห็นคนโง่ที่รักษาศักดิรีจอมปลอมของตัวเองแล้วล้มละลายไปอีกมาก คุณต้องเข้าใจความจริงพื้นฐานอย่างหนึ่ง เมื่อคุณใช้เงินไปกับของฟุ่มเฟือย คุณไม่ได้ร่ำรวยขึ้น คุณกำลังจนลงต่างหาก คุณซื้อรถหรูราคา 500,000 ดอลลาร์จริงๆ แล้วความมั่งคั่งของคุณเนี่ยลดลงไป 50,000 ดอลลาร์ มูลค่าปัจจุบันของคุณคือเศษเหล็กที่เสื่อมค่าลงเรื่อยๆ ไม่ใช่เงินสดในธนาคารที่สร้างเงิน คนมักจะคิดว่ามีแต่เงินที่ใช้ไปแล้วเท่านั้นที่จะพิสูจน์ความมั่งคั่งได้ เงินที่ใช้ไปอย่างผิดๆนั้นเป็นความมั่งคั่งของคนอื่นต่างหาก มีเพียงเงินที่ยังไม่ได้ใช้ เงินที่นอนอยู่ในบัญชี เปลี่ยนไปเป็นหุ้นและอสังหาริมทรัพย์เท่านั้นที่เป็นความมั่งคั่งของคุณ นี่คือปฏิทรรศน์ทางจิตวิทยาที่น่าสนใจอย่างหนึ่ง ผมเรียกมันว่าปฏิทรรศน์รถหรู เมื่อคุณขับรถเฟอร์รารี่ไปตามท้องถนน คุณคิดว่าคนเดินถนนกำลังอิจฉาคุณและคิดว่าคุณเท่ใช่ไหมครับ ใช่ไหม แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลย คน เดินถนนไม่ได้มองคุณ พวกเขากำลังมองรถ พวกเขากำลังจินตนาการในใจว่า ถ้าฉันได้ขับรถคันนี้ ฉันคงจะเท่มาก ในสายตาของพวกเขา คุณเป็นเพียงคนขับรถ หรือแม้กระทั่งเป็นเพียงเครื่องประดับของรถหรูคันนี้ คุณใช้เงินจำนวนมากเพื่อซื้อความเคารพและความอิจฉาจากผู้อื่น แต่สิ่งที่คุณได้กลับมามีเพียงความอยากได้ และความริษยาของคนอื่นเท่านั้น ในชีวิตของผม ผมไม่เคยต้องพิสูจน์ว่าผมเป็นใครผ่านเสื้อผ้ารถยนต์หรือนาฬิกา เพื่อพิสูจน์ว่าผมเป็นใคร วอร์เรน บัฟเฟต์ก็เช่นกัน ถ้าคุณเจอเขาตามท้องถนนและเห็นสูทเก่าๆ ที่เขาสวมใส่ คุณอาจจะคิดว่าเขาเป็นบรรณารักษ์ที่เกษียณแล้วก็ได้ เราไม่ต้องการบัตรคะแนนภายนอก เราไม่สนใจว่าคนอื่นจะคิดกับเราอย่างไร เราสนใจแค่ตัวเลขในบัญชีของเรา ว่ามันเพิ่มขึ้นจริง ๆ หรือไม่ และการตัดสินใจของเรามีเหตุผลหรือไม่ หากคุณต้องการสิ่งภายนอกมาค้ำจุนความมั่นใจของคุณ นั่นหมายความว่าภายในของคุณนั้นว่างเปล่า การบริโภคเพื่อหน้าตาแบบนี้คือหนทางลัดสู่ความยากจนสำหรับชนชั้นกลาง มันจะทำให้คุณเนี่ยตกอยู่ในวงจรอุบาทที่เรียกว่าปรากฏการณ์ดีเดโรด คุณซื้อสูทาราคาแพงเพื่อให้เข้ากับสูทตัวนี้ คุณต้องซื้อรองเท้าดีๆสักคู่ หลังจากซื้อรองเท้าคุณก็คิดว่ารถคันเก่าของคุณไม่เข้ากับชุดใหม่ของคุณ คุณก็ต้องเปลี่ยนรถ หลังจากเปลี่ยนรถ คุณก็คิดว่าชุมชนที่คุณอยู่นั้นยังไม่สูงพอ คุณก็ต้องเปลี่ยนบ้าน ทุกขั้นตอนของการอัปเกรดคือการสูบเลือดความมั่งคั่งของคุณ ในที่สุดคุณก็มีหน้าตาที่เปล่งประกายมากมาย แต่ภายในของคุณกระแสเงินสดของคุณได้หมดสิ้นไปโดยสมบูรณ์แล้ว ทันทีที่คุณป่วยหรือตกงาน ปราสาทที่สร้างขึ้นจากหน้าตานั้นจะพังทลายลงในทันที ดังนั้นคำแนะนำแรกของผมสำหรับคนหนุ่มสาวคือ เลิกความปรารถนาที่จะพิสูจน์ตัวเองโดยสิ้นเชิง เมื่อคุณอยากจะซื้อของแพงๆ ให้ถามตัวเองหนึ่งคำถาม ถ้าฉันโพสต์ลงโซเชียลมีเดียไม่ได้ และถ้าเพื่อนๆรอบตัวฉันมองไม่เห็นว่าฉันเป็นเจ้าของมัน ฉันจะยังซื้อมันอยู่ไหม ถ้าคำตอบคือไม่ก็จงเก็บกระเป๋าเงินของคุณทันที เพราะนั่นไม่ใช่ความต้องการของคุณ มันคือกับดักที่พ่อค้าตั้งไว้ มันคือระเบียบวินัยทางสังคม และใบแจ้งหนี้ภาษีความฟุ้งเฟ้อของคุณ เก็บเงินก้อนนี้ไว้ แล้วเปลี่ยนมันให้เป็นทหารของคุณ และนำไปลงทุนในตลาดหุ้น และลงทุนในสินทรัพย์ที่จับต้องได้ เมื่อคุณแก่ตัวลง คุณจะพบว่าความรู้สึกที่ได้เห็นยอดเงินในบัญชีของคุณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างเศรษฐีที่มองไม่เห็นนั้น ดีกว่ามาก ดีกว่าความยากจนที่เห็นได้ชัดจากการสวมใส่แบรนด์เนมเป็นพันเท่า นี่คือการบริโภคประเภทแรกที่ผมจะไม่แตะต้องเด็ดขาด ต่อไปผมจะพูดถึงประเภทที่ 2 การบริโภคประเภทนี้ซ่อนเร้นมากกว่า มันมาในนามของการทำดีเพื่อตัวเอง แต่จริงๆ แล้วกำลังสูบฉีดพลังชีวิตของคุณอยู่ สิ่งที่สองที่ผมจะไม่ยอมเสียเงินให้แม้แต่สลึงเดียว คือสิ่งที่เรียกว่าวิถีชีวิตหรูหราจอมปลอม ผมเรียกมันว่าภาษีไลฟ์สไตล์ ทุกวันนี้คนหนุ่มสาวถูกล้างสมองด้วยแนวคิดที่น่ากลัวมากอย่างหนึ่ง แนวคิดนี้บอกคุณว่าถ้ารักตัวเองก็ควรซื้อสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง ดังนั้นคุณจึงเริ่มไล่ตามชีวิตที่ดูสมบูรณ์แบบบนโซเชียลมีเดีย กาแฟแก้วละ 30 หยวนทุกเช้า และไปทานบรันช์มื้อละ 500 หยวนในวันหยุดสุดสัปดาห์ สมัครสมาชิกฟิตเนสราคาหลายพันบาทแต่แทบไม่เคยได้ใช้ ซื้อเครื่องครัวมามากมายแต่ใช้เพียงครั้งเดียว คุณคิดว่านี่คือการลงทุนในตัวเอง และยกระดับคุณภาพชีวิต แต่ผมจะบอกคุณว่านี่ไม่ใช่การลงทุน มันคือการสิ้นเปลือง มันเป็นเรื่องโกหกที่พ่อค้าแต่งขึ้นมาเพื่อล้วงกระเป๋าเงินของคุณ และมันเป็นเรื่องโกหกที่พ่อค้าแต่งขึ้นมา ผมไม่เคยดื่มกาแฟ แก้วละ 30 หยวนเลยในชีวิต ตอนที่ผมพบกับวอร์เรน บัฟเฟ่เราดื่มโคลาที่ซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ต โค้กกระป๋องละไม่กี่หยวน เรากินแฮมเบอร์เกอร์และแซนด์วิชธรรมดาที่สุด มันไม่ได้หมายความว่าเราไม่รู้จักความสุขสบาย มันหมายความว่าเรารู้วิธีคำนวณมูลค่าต่างหาก ต้นทุนของกาแฟ1แก้วมีเพียงไม่กี่หยวน ที่เหลืออีก 20 หยวนที่คุณจ่ายไปคือค่าเช่า ค่าโฆษณา และค่าแก้วกระดาษสวยๆของ Starbucks คุณคิดว่าคุณกำลังดื่มกาแฟ แต่จริงๆแล้วคุณกำลังดื่ม เงินจำนวนเล็กน้อยนี้ดูเหมือนไม่มีนัยสำคัญ คุณอาจจะคิดว่าฉันมีรายได้เดือนละ 20,000 หยวน จะดื่มกาแฟสักแก้วจะเป็นอะไรไป แต่การสูญเสียความมั่งคั่ง มักจะเริ่มต้นจากรูเล็กๆที่ไม่เด่นชัดเหล่านี้ วันละ 30 หยวน ก็คือเดือนละ 900 หยวน ซึ่งก็คือปีละกว่า 10,000 หากคุณนำเงินกว่า 10,000 หยวนนั้นไปลงทุนแบบดอกเบี้ยทบต้นเป็นเวลา 30 ปี มันจะกลายเป็นเงินหลายแสน สิ่งที่คุณดื่มเข้าไปไม่ใช่กาแฟ คุณกำลังดื่มอิสรภาพในอนาคตของคุณทิ้งไปต่างหาก แล้วบัตรสมาชิกฟิตเนสราคาแพงเหล่านั้นล่ะ ผมเห็นคนนับไม่ถ้วนที่ตอนต้นปี พวกเขาทุ่มเงินหลายพันอย่างมั่นใจ และซื้ออุปกรณ์ครบชุด แต่พวกเขาไปไม่ถึง 5 ครั้งด้วยซ้ำ พวกเขาไม่ได้ซื้อสุขภาพ แต่ซื้อความสบายใจทางจิตวิทยา พวกเขาคิดว่าตราบใดที่พวกเขาจ่ายเงิน พวกเขาก็จะผอมลงและแข็งแรงขึ้นได้ นี่เป็นวิธีคิดที่เกียจคร้าน สุขภาพที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องมียิมราคาแพง ตอนที่ผมอายุ 90 กว่า ความลับของการรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนั้นเรียบง่ายมาก ผมเดินเล่นทุกวัน ผมกินอย่างพอประมาณ ผมไม่ใช้งานร่างกายของผมหนักเกินไป ไม่มีสิ่งใดในนี้ที่ต้องใช้เงินเลย ความประณีตที่แท้จริงไม่ได้สร้างขึ้นจากการใช้จ่ายเงิน ความประณีตที่แท้จริงคือความรู้สึกของการควบคุมชีวิตได้ มันคือการรักษาบ้านของคุณให้สะอาด คือการที่คุณทำอาหารเพื่อสุขภาพให้ตัวเอง คือการอ่านหนังสือดีๆสักเล่ม หรือการเดินเล่นท่ามกลางแสงแดด สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีราคาแพง แต่นี่คือชีวิตที่แท้จริงกับดักของลัทธิบริโภคนิยมในปัจจุบันคือ การทำให้คุณสูญเสียความสามารถในการรับรู้ถึงความสุขที่เรียบง่าย มันทำให้คุณรู้สึกว่ามีแต่ความสุขที่ซื้อด้วยเงิน เท่านั้นที่เป็นความสุข มีแต่สินค้าที่มีป้ายราคาเท่านั้นที่มีคุณค่า มันคือโรคชนิดหนึ่ง หากคุณต้องการร่ำรวย คุณต้องรักษาโรคนี้ให้หาย คุณต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธความหรูหราจอมปลอมเหล่านั้น เมื่อคุณอยากจะซื้อเทียนหอมราคาแพง ให้ถามตัวเองว่าการเปิดหน้าต่างนั้นเป็นธรรมชาติกว่าหรือไม่ เมื่อคุณอยากจะไปเช็คอินที่ร้านอาหารดังในอินเทอร์เน็ต ให้ถามตัวเองว่าอาหารที่บ้านดีต่อสุขภาพมากกว่าหรือไม่ เมื่อคุณอยากจะซื้อชุดแฟชั่นที่ใส่ได้แค่ฤดูกาลเดียว ให้ถามตัวเองว่าสไตล์คลาสสิกนั้นทนทานกว่าหรือไม่ จงประหยัดภาษีไลฟ์สไตล์เหล่านี้ อย่าเปลี่ยนเงินของคุณให้เป็นกำไรในรายงานของพ่อค้า แต่จงเปลี่ยนเงินของคุณให้เป็นสินทรัพย์ในบัญชีของคุณเอง เมื่อคุณเลิกความประณีตจอมปลอมแบบนี้ คุณจะพบว่าชีวิตของคุณไม่ได้แย่ลง แต่กลับมีความจริงและมีเนื้อหามากขึ้น และกระเป๋าเงินของคุณนะจะเริ่มตุ้งขึ้น ความรู้สึกปลอดภัยที่มาจากการได้เห็นเงินออมของคุณเติบโตนั้น น่าพึงพอใจกว่าผลิตภัณฑ์ดังในอินเทอร์เน็ตใด ๆ สามารถนำความพึงพอใจที่ลึกซึ้งกว่ามาให้คุณได้ นี่คือการบริโภคประเภทที่ 2 ที่ผมจะไม่แตะต้องเด็ดขาด ต่อไปเราจะเปิดเผยประเภทที่ 3 การบริโภคประเภทนี้อันตรายยิ่งกว่า เพราะมันมักจะสวมเสื้อคลุมของการเรียนรู้และความก้าวหน้า ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนคิดบวกมาก สิ่งที่ 3 ที่ผมจะไม่ยอมเสียเงินให้แม้แต่สลึงเดียว คือคอร์สเรียนราคาแพง ที่สัญญาว่าจะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว มันคือการจ่ายเงินเพื่อความรู้ มันอาจจะเป็นหนึ่งในเรื่องโกหกที่ใหญ่ที่สุดในสังคมสมัยใหม่ ในยุคนี้ ทุกคนต่างวิตกกังวล คุณเห็นเพื่อนรุ่นเดียวกันได้เลื่อนตำแหน่งและได้เงินเดือนมากขึ้น และเห็นรายได้สูงๆที่คนอื่นโพสต์ออนไลน์ คุณรู้สึกว่าคุณตามหลังอะและคุณคิดว่าคุณยังไม่ดีพอ ในเวลานี้กลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่ากูรูจะโผล่ออกมา พวกเขาสวมสูทที่ตัดเย็บอย่างดี ยืนอยู่ข้างรถหรู และบอกคุณผ่านกล้องว่าตราบใดที่คุณซื้อคอร์สเรียนราคา 9,999 หยวนของเขา คุณก็จะสามารถเชี่ยวชาญรหัสแห่งความมั่งคั่งได้ คุณสามารถบรรลุอิสรภาพทางการเงินได้ภายใน1 เดือน และคุณสามารถเป็นผู้ชนะในชีวิตได้ พวกเขาไม่ได้ขายความรู้ แต่ขายภาพลวงตา มันคือยาหลอก เพื่อรักษาความวิตกกังวลของคุณ ผมอ่านหนังสือมาแล้วหลายพันเล่มในชีวิต แต่ผมไม่เคยจ่ายเงินสำหรับคอร์สเรียนเร่งรัดแบบนี้เลย ทำไมเหรอครับ เพราะปัญญาที่แท้จริงไม่เคยได้มาอย่างรวดเร็ว ถ้าคุณต้องการเรียนรู้เรื่องการลงทุน หรือแก่นแท้ของธุรกิจ ครูที่ดีที่สุดไม่ใช่คนดังในอินเทอร์เน็ตที่ตะโกนอยู่ในวิดีโอสั้นๆ แต่คือบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้ว เบนจามิน แฟรงคลิน อดัม สมิธ ไอน์สไตน์ เคนส์ ความคิดของพวกเขาทั้งหมดถูกย่อลงในหนังสือคลาสสิกเหล่านั้น ซึ่งมีราคาเพียงไม่กี่สิบหยวน ด้วยเงินเพียงไม่กี่สิบหยวน คุณสามารถพูดคุยกับสมองที่ฉลาดที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติได้ นี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในโลก แต่คนส่วนใหญ่ไม่อยากอ่านหนังสือ พวกเขาคิดว่าการอ่านช้าเกินไป เหนื่อยเกินไป น่าเบื่อเกินไป พวกเขายอมจ่ายเงินหลายพันหยวนเพื่อฟังสิ่งที่เรียกว่ากูรู เล่าเรื่องราวที่ผ่านการเคี้ยวมาแล้ว หรือแม้กระทั่งบิดเบือนให้คุณฟัง พวกเขาคิดว่าตราบใดที่พวกเขาจ่ายในราคาสูง ความรู้ก็จะเข้าสู่สมองของพวกเขาโดยอัตโนมัติ มันเหมือนกับคุณอยากจะสร้างกล้ามเนื้อ แต่คุณไม่อยากยกน้ำหนัก แต่กลับจ้างคนในราคาสูง แล้วขอให้เขายกน้ำหนักให้คุณ และคุณก็แค่มองอยู่ข้างๆ หวังว่าจะสร้างกล้ามเนื้อได้ มันไม่น่าขันนะครับ ผมเคยเห็นคนหนุ่มสาวมากมายเพื่อบรรเทาความวิตกกังวลเกี่ยวกับความรู้ พวกเขาจึงตุนคอร์สเรียนไว้นับไม่ถ้วน วันนี้เรียนการเงิน พรุ่งนี้เรียนการเขียน และมะรืนนี้เรียนการจัดการ พวกเขาใช้เงินไปมากมาย และใช้เวลาไปมากมาย ผลก็คือ เพราะคอร์สเรียนเหล่านี้มักจะถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณรู้สึกดี และทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเข้าใจมัน คุณจึงได้รับความพึงพอใจที่ผิดเฉกคุณคิดว่าคุณก้าวหน้าขึ้นแล้ว แต่จริงๆแล้วคุณก็แค่ย่ำอยู่กับที่ การเรียนรู้ที่แท้จริงย่อมต้องเจ็บปวด คุณต้องต่อสู้กับทฤษฎีที่ยากเหล่านั้น คุณต้องคิด ต้องฝึกฝน และทำผิดพลาด คุณต้องใช้เวลานานในการสร้างรูปแบบความคิดของคุณเอง ไม่มีใครสามารถทำแทนคุณได้ และไม่มีทางลัด หากมีใครบอกคุณว่าเขามีความลับที่สามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ โดยไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆ แสดงว่าเขาต้องกำลังเล็งกระเป๋าเงินของคุณอยู่แน่ๆ ผมมักจะพูดว่าถ้าผมเห็นใครบางคนตามท้องถนน และเห็นใครบางคนกำลังโปรโมทวิธีรวยทางลัด ผมจะปิดกระเป๋าเงินของผมทันทีแล้วเดินจากไป เพราะถ้าวิธีนั้นได้ผลจริง ทำไมเขาถึงไม่เก็บไว้ใช้เองและทำเงินมหาศาลล่ะ แต่กลับพยายามจะขายมันให้คุณ เพื่อแลกกับค่าเล่าเรียนเล็กๆน้อยๆนั่น ดังนั้นคำแนะนำของผมคือเก็บเงินสำหรับคอร์สเรียนราคาแพงเหล่านั้นไว้ แล้วไปซื้อชีวประวัติคลาสสิกดีๆ อ่านรายงานประจำปีของบริษัท หรือแม้กระทั่งสมัครสมาชิกหนังสือพิมพ์ธุรกิจคุณภาพสูง สิ่งเหล่านี้ราคาถูกมากแต่มีคุณค่าสูง ยิ่งไปกว่านั้นคุณควรละทิ้งความปรารถนาอันโลภโมโทสันที่จะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว และยอมรับความไม่รู้ของคุณ และยอมรับว่าการเรียนรู้เป็นกระบวนการที่ยาวนาน เมื่อ คุณหยุดพยายามจะใช้ทางลัดด้วยการใช้จ่ายเงิน คุณก็จะปิดรูรั่วขนาดใหญ่ที่ 3 ของการสูญเสียความมั่งคั่งได้ ไม่เพียงแต่คุณจะประหยัดเงิน ที่สำคัญกว่านั้น คุณยังได้ปกป้องสมองของคุณ คุณไม่ปล่อยให้ข้อมูลขยะและค่านิยมที่ผิดๆเหล่านั้นมายึดครองพื้นที่ทางปัญญาของคุณ คนรวยที่แท้จริงคือผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต แต่พวกเขาก็เป็นผู้เรียนรู้ที่ช่างวิพากษ์วิจารณ์ที่สุดเช่นกัน พวกเขาอ่านแต่หนังสือที่ดีที่สุด พูดคุยกับคนที่ฉลาดที่สุดเท่านั้น และคิดถึงคำถามที่สำคัญที่สุดเท่านั้น พวกเขาจะไม่มีวันใช้เงินซื้อความคิดเห็นมือสองของคนอื่น เอาละเราได้จ่ายค่าหน้าตาไปแล้ว เราจ่ายค่าชีวิตที่หรูหรา และคอร์สเรียนภาษีค่าโง่ไปแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะเผชิญกับอย่างสุดท้าย ซึ่งเป็นกับดักการบริโภคที่ซ่อนเร้นที่สุด และถูกมองข้ามได้ง่ายที่สุด กับดักนี้มักจะเกิดขึ้นเมื่อคุณผ่อนคลายที่สุด มันมาในนามของการเข้าสังคม แต่กลับกัดกร่อนความมั่งคั่งและจิตวิญญาณของคุณอย่างเงียบๆ สิ่งที่ 4 ที่ผมจะไม่ยอมเสียเงินให้แม้แต่สลึงเดียว คือกิจกรรมทางสังคมคุณภาพต่ำและความสุขระยะสั้น เหล่านั้น หลายคนคิดว่าการเข้าสังคมคือการลงทุน ยิ่งรู้จักคนมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีหนทางมากเท่านั้น ดังนั้นพวกเขาจึงกระตือรือร้นที่จะเข้าร่วมงานเลี้ยงต่างๆ พวกเขาดื่มและชนแก้วกันที่โต๊ะอาหาร เรียกกันและกันว่าพี่น้องเพื่อที่จะเข้ากลุ่มได้ บ่อยครั้งก็เลี้ยงอาหารคนอื่นให้ของขวัญ และให้เงิน พวกเขาคิดว่ามันคือการสะสม connection และปูทางสำหรับอนาคต แต่ผมจะบอกคุณว่า 99% ของการเข้าสังคมนั้นไม่มีประสิทธิภาพ เพื่อนที่คุณเจอจากการกินดื่ม เมื่อคุณประสบปัญหาจริงๆ จะมีเพียงไม่กี่คนที่สามารถช่วยคุณได้ แก่นแท้ของเครือข่าย ไม่ใช่ว่าคุณรู้จักใคร แต่คือคุณเป็นใคร หากคุณไม่มีคุณค่า การรู้จักผู้ใหญ่ผู้โตมากแค่ไหน ก็ไร้ประโยชน์ คุณเป็นเพียงชื่อในสมุดที่อยู่ของพวกเขา หรือแม้กระทั่งคนเดินผ่านที่สามารถลบได้ทุกเมื่อ ผมมีเพื่อนไม่มากในชีวิต แต่แต่ละคนล้วนจริงใจ มิตรภาพของผมกับวอร์เรน บัฟเฟตยืนยาวมากว่า 60 ปี เราไม่เคยต้องให้ของขวัญหรือเลี้ยงดูกันเพื่อรักษาสัมพันธ์ เราอาศัยค่านิยมร่วมกัน การชื่นชมในสติปัญญาของกันและกัน มันคือความเข้าใจโดยไม่ต้องเอ่ยคำพูดที่เราไม่รู้สึกอึดอัดแม้จะไม่ได้คุยกัน ความสัมพันธ์คุณภาพสูงเช่นนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อโดยเงิน ตรงกันข้าม ความสัมพันธ์ที่ต้องให้คุณใช้เงินนั้น โดยเนื้อแท้แล้วเปราะบาง หรือแม้กระทั่งเสแสร้ง เมื่อคุณใช้เงินไปกับการเข้าสังคมที่ไม่มีประสิทธิภาพเหล่านี้ คุณไม่เพียงแต่สูญเสียเงิน ที่แย่กว่านั้นคือคุณสูญเสียเวลาของคุณ คุณสามารถใช้เวลานี้ไปกับการอ่านหนังสือ การคิด การอยู่กับครอบครัว และพัฒนาความสามารถหลักของคุณได้ แต่คุณกลับเสียมันไปกับการทักทายและการโอ้อวดที่ไร้ความหมาย นี่คือการสูญเสียซ้ำซ้อน นอกจากการเข้าสังคมที่ไม่มีประสิทธิภาพแล้ว ยังมีการบริโภคที่พบบ่อยกว่านั้น ผมเรียกมันว่าความสุขขยะ เช่น การเมามายในบาร์หรือการพนันในคาสิโน หรือการหมกมุ่นอยู่กับสถานบันเทิงที่กระตุ้นประสาทสัมผัสเหล่านั้น การบริโภคเหล่านี้สามารถนำความสุขระยะสั้นมาให้คุณได้ โดปามีนจะถูกหลั่งออกมาทันทีทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ใน แต่ความสุขนี้มันราคาถูกและเป็นพิษ มันจะทำให้คุณเสพติดทำให้คุณทนต่อชีวิตที่น่าเบื่อได้น้อยลงเรื่อยๆ มันจะทำให้คุณต้องไล่ตามสิ่งกระตุ้นที่แรงขึ้นต่อไป และเพิ่มการลงทุนของคุณอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดคุณไม่เพียงแต่ทำให้ร่างกายของคุณว่างเปล่า แต่ยังทำให้กระเป๋าเงินของคุณว่างเปล่าด้วย ความสุขที่แท้จริงควรจะสงบและยั่งยืน มันมาจากความรู้สึกของความสำเร็จ หลังจากแก้ปัญหาได้ จากความอิ่มเอมใจ หลังจากอ่านหนังสือดีๆสักเล่มจบ จากการใช้เวลากับครอบครัวของคุณ ความสุขแบบนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากมาย งานอดิเรกที่ผมโปรดปรานที่สุดในชีวิตคือการอ่านหนังสือหนังสือเล่มหนึ่งราคาเพียงไม่กี่สิบหยวนแต่มันสามารถนำความสุขมาให้ผมได้หลายวันหรือแม้กระทั่งแรงบันดาลใจไปตลอดชีวิตผมยังชอบเล่นบริดจ์ด้วยมันเป็นเกมที่ต้องใช้ความคิดมันทำให้สมองของผมเฉียบแหลมอยู่เสมอสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีราคาแพงแต่มันทำให้ผมรู้สึกพึงพอใจอย่างแท้จริงหากคุณต้องการร่ำรวยคุณต้องเรียนรู้ที่จะแยกแยะระหว่างความสุขขยะกับความสุขคุณภาพสูงและอะไรคือความสุขระดับสูงคุณต้องเรียนรู้ที่จะเพลิดเพลินกับความสันโดษเมื่อคุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์การมีอยู่ของคุณอีกต่อไปและไม่ต้องการสิ่งกระตุ้นทางประสาทสัมผัสเพื่อทำให้ประสาทของคุณชาอีกต่อไปคุณจะมีพลังที่แข็งแกร่งคุณสามารถนำเงินและเวลาที่คุณประหยัดได้ไปใช้กับสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงคุณสามารถสร้างสินทรัพย์ของคุณขัดเกลาทักษะของคุณและสร้างคูเมืองที่แท้จริงของคุณได้คุณจะพบว่าเมื่อคุณเก่งขึ้นและรวยขึ้นเรื่อยๆคนที่เคยต้องให้คุณใช้เงินเพื่อเอาใจก็จะเข้ามาหาคุณเองนี่คือความจริงของชีวิต เอาละเราได้ระบุรายการค่าใช้จ่ายราคาแพง4อย่างนี้ไปแล้วภาษีแห่งหน้าตา ภาษีไลฟ์สไตล์ภาษีค่าโง่และภาษีความสุขขยะตอนนี้คุณอาจจะเข้าใจบ้างแล้วว่าทำไมผมถึงแม้จะยังคงใช้ชีวิตที่เรียบง่ายเช่นนี้เพราะผมรู้ว่าการสะสมความมั่งคั่งไม่ได้เป็นเพียงแค่การเพิ่มรายได้แต่ยังเกี่ยวกับการประหยัดด้วยในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งล่อใจนี้มีเพียงผู้ที่สามารถยึดมั่นในหลักการของตนและปฏิเสธที่จะถูกขูดรีดเท่านั้นที่จะสามารถไปถึงจุดหมายปลายทางได้ในตอนท้ายของบทความนี้ผมอยากจะบอกคุณว่าหลังจากที่คุณเลิก4สิ่งนี้ไปแล้วคุณจะมีชีวิตแบบไหนมันไม่ใช่แค่เรื่องอิสรภาพทางการเงินแต่ยังเป็นอิสรภาพทางจิตวิญญาณด้วยตอนนี้คุณได้ชำระใบแจ้งหนี้ราคาแพง4ใบนั้นไปแล้วคุณไม่ซื้อหน้าตาคุณไม่ไล่ตามความประณีตจอมปลอมคุณไม่จ่ายเงินให้กับเรื่องโง่ๆและคุณไม่ไปเข้าสังคมที่ไม่มีประสิทธิภาพคุณอาจจะถามครอบครัวของคุณว่าถ้าฉันไม่ใช้เงิน แล้วจะหาเงินไปเพื่ออะไรเพื่อเป็นคนขี้เหนียวเหรอหรือแค่เพื่อดูตัวเลขในบัญชีธนาคารของคุณเติบโตขึ้นแน่นอนว่าไม่ใช่เหตุผลที่ผมขอให้คุณประหยัดเงินก็เพื่อที่จะให้คุณมีบางสิ่งสิ่งนี้มีค่ามากกว่ารถหรูเป็นหมื่นเท่ามันเรียกว่าทางเลือกเมื่อคุณไม่ใช้จ่ายเพื่อหน้าตาอีกต่อไปคุณก็ไม่จำเป็นต้องทนกับงานที่คุณเกลียดคุณสามารถลาออกได้ทุกเมื่อและทำในสิ่งที่คุณอยากทำจริงๆเมื่อคุณไม่ใช้จ่ายเกินตัวเพื่อความประณีตจอมปลอมอีกต่อไปคุณก็ไม่ต้องกังวลเรื่องธนาคารเมื่อวิกฤตเศรษฐกิจมาถึงก็สามารถนอนหลับได้อย่างสงบโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าผ่อนบ้านในเดือนหน้าเมื่อคุณไม่จ่ายเงินเพื่อความวิตกกังวลอีกต่อไป คุณจะมีความสามารถในการคิดอย่างอิสระ คุณจะไม่ถูกขูดรีดโดยคนที่ขายความวิตกกังวล คุณจะเติบโตไปตามจังหวะของคุณเอง เมื่อคุณไม่เสียเวลาไปกับการเข้าสังคมที่ไม่มีประสิทธิภาพอีกต่อไป คุณก็สามารถมีเพื่อนร่วมทางที่มีคุณภาพได้ คุณสามารถใช้เวลากับคนที่รักคุณอย่างแท้จริง และกับสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขอย่างแท้จริง นี่คืออิสรภาพจากการถูกขูดรีด ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่ว่าคุณมีมากแค่ไหน แต่คือคุณมีเวลามากแค่ไหนที่ไม่ถูกควบคุมโดยผู้อื่น ตอนที่ผมยังหนุ่มผมเคยคิดว่าความมั่งคั่งคือการมีมากขึ้น แต่เมื่อผมมีชีวิตอยู่จนถึงอายุ 99 ปี ในที่สุดผมก็เข้าใจว่าแก่นแท้ของความมั่งคั่งคือการมีน้อยลง มีความปรารถนาน้อยลง มีพันธนาการน้อยลง และมีความกลัวน้อยลง เมื่อผมนั่งอยู่ในบ้านที่ไม่หรูหราของผม สวมสูทตัวเก่า และอ่านหนังสือเก่าแก่จากหลายสิบปีก่อน ผมรู้สึกร่ำรวยอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะผมรู้ว่าทั้งหมดนี้คือทางเลือกที่ผมตัดสินใจเอง ไม่ใช่การถูกครอบงำโดยลัทธิบริโภคนิยม ผมไม่ได้ใช้เงินไปกับสิ่งที่สร้างภาพลวงตาเพื่อรักษาหน้าตา ผมใช้เงินในที่ที่สามารถสร้างดอกเบี้ยทบต้นได้ แต่ใช้กับสิ่งที่สามารถทำให้ผมฉลาดขึ้น และเป็นอิสระมากขึ้น นี่คือคำแนะนำสุดท้ายของผมสำหรับคนหนุ่มสาว อย่าสับสนไปกับความวุ่นวายของโลกใบนี้ และอย่าถูกหลอก โดยโฆษณาที่แวววาวเหล่านั้นจงกล้าที่จะเป็นคนนอกคอก เมื่อคนอื่นกำลังอวดรถคันใหม่ของพวกเขา คุณก็เก็บเงินอย่างเงียบๆ เมื่อคนอื่นกำลังไล่ตามการเช็คอินตามรอยคนดัง คุณก็อ่านหนังสืออย่างเงียบๆ เมื่อคนอื่นกำลังกระวนกระวายใจที่จะหาทางลัด คุณก็ขัดเกลาตัวเองอย่างอดทน มันฟังดูโง่ ช้า และน่าเบื่อ แต่เชื่อผมเถอะครับ นี่คือทางลัดสู่อิสรภาพที่แท้จริง เมื่อคุณไปถึงวัยเดียวกับผม มองย้อนกลับไปในอดีต คุณจะพบว่าเงินที่คุณไม่ได้ใช้ และเวลาที่คุณไม่ได้เสียไป ในที่สุดจะกลายเป็นเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดในชีวิตของคุณ พวกมันปกป้องศักดิ์ศรีของคุณ และสนับสนุนความฝันของคุณ ทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตในโลกที่โหดร้ายนี้ได้อย่างผู้ชนะที่แท้จริง ผมคือชาร์ลี มังเกอร์ ผมหวังว่าบทเรียนของผมจะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงการเดินทางอ้อมได้หลายสิบปี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จงเรียนรู้ที่จะปฏิเสธการบริโภคโง่ๆเหล่านั้น และเก็บเงินของคุณไว้เพื่ออิสรภาพที่แท้จริง